ตอนนี้เรามาเดินในป่ากันนะคะ จะไปเดินในป่าค่ะ นี่สวนหลังบ้านนะจ้า เว้าไทยเว้าลาว <laughs> พูดไทยพูดลาวนะจ๊ะ เว้าสลับปรับเปลี่ยนกันไปทั่ว นี่ค่ะ เริ่ม ตักฐานเกณฑ์ชุมชน อ๋อ เดี๋ยวนะ เห็นหรือเปล่า มันทำไมมืดจังเลย เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง แสงนิดหนึ่ง โอเค แสงมันไม่ค่อยชัด ไปกันเลย อันนี้เป็นป่าหลังบ้านเด้อจ้า เบิ่ง พี่ทิพย์ สวัสดีจ้า พามาป่า พามาลากไปกินในป่า ไม่ใช่แมวนอน <laughs> ไม่ใช่แนวนอน อ๋อ ไม่รู้อ่ะ เขาให้ทำแนวนอนหรือแนวตั้งอ่ะ หนูไม่รู้อ่ะ หนูบ่เห็นฮู้แหม เขาให้เฮ็ดแนวนอนบ่ ถ่ายสด ถ่ายสดให้ใช้แนวนอนใช่ไหม หนูไม่รู้อ่ะ คือว่าจั่งใดเอื้อย หนูต้องปิ้นบ่ แบบไหนดีอ่ะ อุ๊ย การวางแนวจอถูกล็อก โปรดหมุนสลับกัน เป็นจั่งใดเนาะ บัดทีนี้เนาะ ยังบ่เข้าใจ หนูไม่รู้อ่ะ คือเห็น แนวนอนจะดีมาก อ๋อ โอ้ย ก็หนูเห็นว่าป้าแมวเพิ่นคือถ่ายแนวตั้ง หนูก็นึกว่าเขาให้ถ่ายแนวตั้ง โปรดหมุนอุปกรณ์กลับ มันไม่กลับแล้ว มันน่าจะล็อกแล้วอ่ะ มันล็อกบ่วะ อ๋อ ลงแล้วขึ้นใหม่บ่จ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวหาหม่องจบก่อน โอเคจ้ะ เอา ปิดหม่องใดเนาะ บัดทีนี้เนาะ